สายสวัสดีทุกคน วันนี้อยู่กับเกม Late Laundry ซักผ้าตอนกลางคืน ค่ำๆดึกๆ จะเป็นยังไงนั้น ไปติดตามชมกันเลยจ้า สักครู่นะ ขอเช็คแป๊บ ตอนนี้ได้กล้องใหม่มา แล้วฉันกลัวมากว่าฉันจะลืมเปิดไมค์ฉันลืมไปแล้วรอบหนึ่ง อ่า เรามาถึงแล้ว โอ้โห ความพิกเซเลตนี้ ฮัลโหล <laughs> โอ้ชิปโคตรไว ได้มา เดี๋ยวเวลาซักผ้าแล้ว ทำอะไรต่อ คุณครับ พนักงานเท่านั้น คุณครับ ฮัลโหล ฮัลโหลครับ มาซักผ้าครับ อยู่ไหมครับ อะไรวะ ไม่อยู่อย่างนี้กูบริการตัวเองนะคะ ง่วย กลับบ้านและ คุณพี่พนักงานคะ ล็อก คุณพี่คะ เดี๋ยวนะ <laughs> ดูเหมือนคนสร้างจะรีบไปหน่อยนะ พี่คะ พี่ กูจะซักผ้า ใช้ไหนซัก อ๋อนี่ไง โอ้ย ลืมน้ำยาซักผ้า ซื้อที่นี่น่าจะได้นะ คุณคะ ดูเหมือนไม่มีใครอยู่แฮะ ฉันเป็นพนักงานแล้วแหละ นี่ใช่ไหม ไม่เอาอ่ะ ไม่เอา อุ้ยมึงยี่ห้ออะไรล่ะ มึงก็ไปบอกยี่ห้อตู่ เรื่องมากนี่ เออเออ อุ๊บซี เนี่ยมึงต้องอยากได้อันนี้แน่ๆ แฮ่ วาย พอใจยัง อืม เรียบร้อย เดี๋ยวเวลาปิดแล้วเริ่ม กดเปิด กูกำลังมันเลย ไอ้บ้าเอ้ย ใครจะไปคิดล่ะ กูแค่มาซักผ้าทำไมกูต้องมาเจอไอ้เหี้ยอะไรพวกนี้ด้วยมีไฟฉายไหม ไม่มีหรอก I need my laundry Laundry มึงอะสำคัญขนาดนั้นเลย มึงนี่นะ มึงไม่ใช่พนักงานเด้อ ล็อก แฮ่ เยี่ยม ฉันจะไปเอาฟิวมาจากไหนวะเนี่ย กูไม่ใช่พนักงานค่ะ เลิกเคาะได้แล้วค่ะ อี กูบอกกูไม่ใช่พนักงานค่ะ อีห่า ว้าว ขอบคุณสิ่งมีชีวิต ปริศนา นี่ให้ฟิวกูมา สวิต อืม ดีขึ้นเยอะเลย ไม่เป็นไรเปิดเครื่องอีกรอบ สาม สอง หนึ่ง เฮ้ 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 เว้ย
Good evening.
โอ้เฮ้กูไม่ได้ชิวเฮ้อะไรเลย เมื่อกี้เสียงอะไร เสียงเหมือนมันมาจากตรงนี้ปะ เสียงเฮ้อะไรก็ไม่รู้ อะไรข้างนอกวะน่ะ What the fuck ตัวเหี้ยอะไรวะน่ะ <laughs> ตัวอะไรอะ เอ้ย ตัวอะไรอะ ตัวอะไรอะโผล่มาหน่อยดิ จุกรู <laughs> ผีรำคาญไม่รู้แต่กูรำคาญตัวเองแทน กูต้องเข้าไปดูอีกใช่ไหมเนี่ย โอ้โหเหี้ยผีแรงเยอะว่ะ <laughs> ว้าว แล้วกูทำอะไรก็ไม่ได้ ฉันอยากจะรู้นะเนี่ยว่าอะไรมันอยู่ด้านใต้ โอ้ฉันย่อได้ด้วย ว้าว อย่างว่าโคบาให้กูมาทำไมนี่ ก็ดีนะที่รู้ว่าไอ้นี่อยู่นี่ หยิบหน่อยก็ดีนะ อะไรหล่นอะฟิวหล่น อืม แดแดแด อ่ะเสื้อเสร็จแล้วอุ้ยกระตุกกระตุกโหลดผีกระตุกโหลดผี ฮัลโหล ฮัลโหล <laughs> อ้าวเหี้ย ใครเอาไปวะ มึงอยู่คนเดียวมึงยังจะโดนขโมยอีกโอ้ชีวิตกูเนาะ ดวงสวยแล้วสวยอีก นั่น ไม่ใช่เสื้อฉัน โอเคกูควรจะออกไปจากที่นี่ได้แล้วล่ะ ไปที่รถกูเปิดสิลูก ไอชิบหายเอากุญแจกูอยู่ไหนกุญแจกูอยู่ไหนกุญแจกูอยู่ไหนกุญแจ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 ไอ้เหี้ยกุญแจกุญแจ กุญแจรถกูอยู่ไหนกุญแจรถกูอยู่ไหน ไอ้โคบาเอาโคบามางัดดี เร็วๆโอ้โหมึงเดินช้าเนี่ย กูต้องรีบไปแล้วใช่ไหม ไปเร็วๆไปเร็วๆไปอ่ะ You dead <laughs> เอานี่กูต้องย้อนมาได้ห้อยไอเวนเอ้ย และไอ้กวางบ้านั่นมันต้องการอะไรกับเสื้อกูวะกูไม่เข้าใจ ปังเขาหายวายวายวายชนกระจกวาย แสดงว่าไอ้ตอนกวาง เนี่ยไอ้ตอนกวางนี่เข้ามาเราน่าจะต้องรอให้มันนี่ก่อน เราคงต้องรอให้มันเดินผ่านไปก่อน โอ้ยน้องมุกเลย หน้าตาเหมือนเวนดิโก้เลยแล้วมึงต้องการอะไรจากกูวะไม่เข้าใจ กูต้องไปปิดประตูด้วยไงวะ เออ วิ่งไอ้เหี้ยวิ่ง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 เออไอ้เหี้ยมึงอย่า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 มาจุกใส่กูอย่าจุกใส่กูกูถึงรถแล้ว เอ ดีไม่ต้องขับเอง ชนแม่งนั่นแหละ <laughs> ไอ้เหี้ยจบแล้ว <laughs> สร้างโดย Handsome Less King <laughs> เกือบจะรอ ตายแล้ว อย่าลืม support นะจ๊ะ และขอบคุณที่เล่น very good very good คือถ้ามือมึงถ้าถ้ามึงมีพลังที่จะเอาตังเอาเสื้อผ้ากูออกไปอยู่นอกร้านได้ทำไมมึงไม่ใช้พลังมึงเข้าไปในร้าน แล้วแดกกู นั่นคือคำถามของฉัน <laughs> มึง <laughs> ไม่มีส้นตีนอะไร make sense เลย แต่ถามว่าหนุกไหมเออหนุกดี อย่างน้อยมันก็ให้ objective มันให้เป้าหมายเราอะชัดอะว่าต้องไปตรงไหนต่อไปตรงไหนต่อ หยิบอันนี้ไปตรงนู้นไปตรงนู้นไปตรงนี้ ก็โอเคอะอย่างน้อยมันก็สั้นๆง่ายๆ เข้าใจง่าย <laughs> ปั่นดีวะ โอเคจ้า งั้นไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย